สวัสดีวันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับช่อง AUMNISTA Channel นะจ๊ะ
อย่าลืมค่ะลิงก์อยู่ข้างล่างค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำขนมจีน โดยการที่เราข้ามขั้นตอนของการต้มไปแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการ แช่น้ำเย็นแล้วปั้นเป็นก้อนนะจ๊ะจับเป็นก้อนอย่างนี้แล้วเราก็วางไปเลย
อ่า
แค่นี้เองง่ายๆอยู่เหมาะกับสาว ยุคใหม่
อ่า
คนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นก็แค่เอาเส้นต้มอย่างเดียวนะจ๊ะ จากนั้นวันนี้เมนูของเรามีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย
มีอะไรบ้างคะอันนี้คือ
ขนมจีนที่เราจับเส้นเสร็จจับเส้นเสร็จแล้วนะจ๊ะ แล้วก็กระดูกหมู
ไอ้มีเยอะแยะค่ะกำลังอุ่นเพิ่มอีกนะคะ
และที่สำคัญวันนี้สปอนเซอร์เข้าคุณผู้ค่ะ
ส ใส่เอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์
สปอนเซอร์เข้าอันนี้เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่ากับข้าวโฮมเมด
มี IG ด้วยค่ะ
มี IG ติดต่อด้านนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี IG ลงท้ายไว้ให้
โอเคเลย
เดี๋ยวขั้นตอน เดี๋ยวจะขอไปชิมก่อนว่าอร่อยไหม ถ้าไม่อร่อยเราจะติชมเลยค่ะ
ดี
ไปเราไปชมกัน สปอนเซอร์ของเรามี2 product ก็คือพริกกากหมูนะจ๊ะ และตัวนี้เป็นกระเทียมเจียว เรามาดูกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไงนะจ๊ะ
อะไร
แล้ววันนี้นอกจากเราจะมีสปอนเซอร์เข้าแล้ว เรายังมีเพื่อนที่น่ารักด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กำลังจะเริ่มทำ YouTube เหมือนกัน ยังไงฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
อืม
มาวันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ว่า ค่ะ
อ่ะ หยิบคนละจับค่ะแม่
อ่ะเอสมา
คนละจับนะจ๊ะ
ค่ะสู้นะคะอันนี้พี่อ้ำทำมาให้เลยนะคะเนี่ยขอบคุณมากแม่สีแม่เรือนค่ะ
ขนมจีนเพิ่งต้มเสร็จเมื่อกี้ด้วยค่ะ แล้วก็หมูนะจ๊ะ
อ่ะ
หลักก็คือของเราวันนี้แช่แดมขอโชว์อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ เทไปเยอะๆค่ะ ยิ่งเทเยอะยิ่งอร่อยเยอะ สามารถกินได้กับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น snack
อืม
กินกับเลเอยกินกับน้ำพริก เอยกินกับขนมจีนเอยกินได้หมดทุกอย่างอ่ะเรามาลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่ะ อะไรปะ
ไม่เอาละพอละ
อ่ะอ่ะ
ถ้าไม่ดีด่าเลยนะคะ เราไม่มีคำว่าปราณี
ดูหน้าอ้ำกินแล้วคงจะอิ่มแล้ว เฮ้ยฟังเสียงกรอบๆอ่ะ
คุณผู้ชม กรอบเด้อ
อร่อยเนาะ ไม่เผ็ดไปด้วย
รสต้มยำเนาะ
อืมอืมอืมเหมือนสมุนไพรนิดๆอ่ะ
อร่อยคุณผู้ชม เลิศ
ได้เหรอ
กินกับเป็นกับแกล้มก็ได้ กินกับน้ำเก๊กฮวยก็ได้นะจ๊ะ
น้ำลำไยค่ะ
โอ้ตายเลิศ
แล้วกระเทียมเจียวกินไงคะ กินแบบนี้ได้ปะ
กระเทียมเจียว แกะเลยนะคะ ลองดูเข้าไม่เข้า ลองแม่
อืม เอาว่ากลิ่นกระเทียมจริงๆด้วย
เขาก็เทียมไงแม่
<laughs> มันแบบมันไม่ได้ฉุนไงมันกำลังคั่วหอมหอมกลิ่นกระเทียมอะไรอย่างนี้
<laughs> คุณเลิศ กระเทียมก็เลิศ
ไม่แพงนะกระป๋องละ30 บาท 30 35ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปถามเดี๋ยวไปเช็คอีกรอบนึง
ได้เดี๋ยวสำหรับข้อมูลต่างๆเราจะทิ้งไว้ท้าย คลิปนะครับส่วนตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่ healthy เนี่ยตัวนี้ไม่มีน้ำมันเลย อาจจะเป็นการอบแห้ง เพราะว่าไม่มีน้ำมันเลยสามารถแบบคนที่ diet กินได้เลยนะจ๊ะทั้งสองอย่างเนี้ย
แล้วว่าคน
เหมือนจะดูไร้น้ำมันนะจ๊ะ กินแล้ว กินแล้วหยุดไม่อยู่ยังไงขอตัวลาไปกินก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
สนใจสปอนเซอร์ได้เข้าได้สนใจสปอนเซอร์เข้าที่ช่องได้นะจ๊ะ
ช่องอะไรนะช่องอะไร
bye AUMNISTA Channel จ้ะจุ๊บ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 
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ เอาไป <laughs> โอเคนะ1 2 3แล้ววันนี้นอกจากเราจะมี
สองสาม
<laughs> อะไรวะ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์เฮ้ยตลกอะมีแบบว่าเบื้องหลังด้วยอะ โอเค